สวัสดีค่ะวันนี้คัญญาทำการบ้านเนาะ การบ้านคัญญามีเป็นยังไง
อี
พูดพูดเพราะด้วยพูดเพราะด้วยสวัสดีค่ะ
ฮี มันสนุก
การบ้านการบ้านทำไง
ทำอย่างนี้
เขาให้นับเลขเนาะ
อือฮึ
แล้วก็ ระบายสีตามจุดใช่ไหม
เมื่อคัญญาให้ฟังเสียง หนึ่ง ที่ต้องใช้เก้าละอันนี้หนึ่งอัน
อ่า
สองอัน
สองอัน สาม
สามอัน
อันอ่าเก่ง
สี่อัน
สี่อัน
ห้าอัน
ห้าอัน
หกอัน
หกอัน
เจ็ดอัน
เจ็ดอัน
แปดอัน
แปดอัน
เก้าอัน
เก้าอันเสร็จยัง เสร็จแล้ว
ยังนี่มันไม่ต่อ
เขามีต่อ
และอันต่อไปไม่นับแล้ว
ไม่นับแล้วก็คือเสร็จตรงล็อกนี้แล้วใช่ไหมเขาให้ใส่ตามเลขที่เราที่เขาเขียนไว้ข้างบนแล้วให้ทาสีสมมุติว่าอย่างเช่นตัวนี้เป็นเลขสามข้างล่างก็ทาสามแต้มไว้เนาะสามจุดไว้ส่วนถ้าอันนี้เกินมันเป็นสิบแถวบนเขาก็ให้ทาสีแดงแถวล่าง ถ้าเกิดแถวล่างต้องทาก็ต้องทาสี สีน้ำเงิน แต่ถ้าไม่ไม่เกินไปจนไปถึงแถวล่างก็ทาแต่สีแดงใช่ป่ะ
อืม
สนุกใช่ไหมคัญญา
สนุก
เนาะชอบการบ้าน
ชอบมาก
ชอบมาก คัญญาชอบเรียนหนังสือเนาะ
ชอบ
ชอบค่ะ เท่านี้ก่อนเนาะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ยิ้มสวยๆดิ อย่าอย่าทำหน้าเกลียดยิ้มสวยๆสวัสดีค่ะ
อยากทำ
เป็นอู้หูเป็นนกฮูกใช่ป่ะ
อือฮึ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ บินด้วย
ค่ะปรบมือ
บ๊ายบายค่ะโบกมือ